เครื่องเชื่อมไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้ลดราคาแล้ววันนี้ คลังสินค้ายังมีเหลืออีกกว่า แปดร้อย เครื่อง วันนี้ขายหมดในราคาต่ำสุด ไม่ต้องใช้ถังแก๊ส แค่เสียบปลั๊กไฟก็สามารถใช้เชื่อมมือและเชื่อมอาร์คได้ ปลอดภัยมาก
ตอนนี้ใครยังใช้เครื่องเชื่อมไฟฟ้าอยู่ มีเครื่องนี้เชื่อมได้ทั้งทองเงินทองแดงเหล็กและอลูมิเนียม ใช้งานง่าย รอยเชื่อมสวยงามและแข็งแรง ไม่ต้องขัด ยังแถมลวดเชื่อมพิเศษ สามารถสร้างความร้อนได้ถึงพันองศา ที่บ้านที่ต้องการเชื่อมก็สามารถใช้ได้
วันนี้บอกข่าวดีให้ทุกคนรู้ เครื่องเชื่อมไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้ วันนี้ขายหมดในราคาต่ำสุดในประวัติศาสตร์ พรุ่งนี้ราคาจะกลับมาเป็นปกติ วันนี้ใครเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีมาก รีบซื้อกันเถอะ
ไฟไหม้แล้วสาวๆหนีเร็ว เครื่องเชื่อมใหญ่ขนาดนี้อันตรายมาก รีบทิ้งเถอะ
ตอนนี้ใครยังใช้เครื่องเชื่อมไฟฟ้าอยู่ มีเครื่องนี้เชื่อมได้ทั้งทองเงินทองแดงเหล็กและอลูมิเนียม ใช้งานง่าย รอยเชื่อมสวยงามและแข็งแรง ไม่ต้องขัด ยังแถมลวดเชื่อมพิเศษ สามารถสร้างความร้อนได้ถึงพันองศา ที่บ้านที่ต้องการเชื่อมก็สามารถใช้ได้
ข่าวดี ข่าวดี วันนี้คุณซื้อปืนบัดกรีนี้ ฉันแถมลวดบัดกรีหนึ่งร้อยกรัมให้คุณ
นั่นต้อง สองพัน บาทใช่ไหม
ไม่ต้อง
งั้น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ บาทล่ะ
ก็ไม่ต้อง
งั้น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ บาทต้องการไหม
ไม่ต้องมากขนาดนั้น ฉันจะย้ำอีกครั้ง ฉันคือเจ้าของโรงงานปืนบัดกรีนี้ ฉันทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ วันนี้คุณสั่งซื้อ ฉันให้คุณฟรีค่าจัดส่ง จัดส่งก่อน คลิกที่ลิงก์ใต้คลิป ราคาแค่ค่าข้าวมื้อหนึ่ง โรงงานจัดส่งฟรีถึงมือ
ใส่ลวดบัดกรีเข้าไป แล้วคลิกขึ้น กดไกก็สามารถปล่อยลวดได้อัตโนมัติ เปิดไฟ ปรับอุณหภูมิ ก็สามารถเชื่อมได้แล้ว ไม่ต้องถือเส้นลวดบัดกรีเอง สามารถใช้มืออีกข้างจับชิ้นงานได้สะดวกและแม่นยำ ทั้งสะดวกและรวดเร็ว
ที่บ้านที่ต้องการเชื่อมขอโทษที่ทำให้รอนาน นี่คือปืนบัดกรีมัลติฟังก์ชั่นที่โรงงานของฉันคิดค้นขึ้น ทำให้คุณไม่ต้องจ้างช่างเชื่อมอีกต่อไป และวันนี้โรงงานขายในราคาต้นทุน หากพลาดไปจะหาไม่ได้ในราคาต่ำขนาดนี้อีกแล้ว มีปืนบัดกรีของโรงงานฉัน คุณสามารถซ่อมแซมเองได้ สามารถใช้เชื่อมเหล็กกล้าไร้สนิมนิกเกิลทองแดงเหล็กแผ่นไม้ไผ่และอื่นๆ ใช้งานง่าย เปิดสวิตช์ก็ใช้ได้ กดไกเบาๆ ลวดบัดกรีจะปล่อยอัตโนมัติถึงปลายหัวแร้ง และสามารถใส่ลวดบัดกรีได้ทั้งม้วน ปล่อยเท่าที่ต้องการ ประหยัดและมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องเรียนรู้ ใช้งานได้ทันที ฉันเป็นมือใหม่ยังเชื่อมไม่แข็งแรง จากนี้ซ่อมแซมขวดขวดที่บ้านก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ฉันคือผู้ผลิตปืนบัดกรีนี้โดยตรง วันนี้ขายในราคาโรงงานไม่มีพ่อค้าคนกลาง รีบคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อกันเถอะ บริการหลังการขายยาวนาน ถ้าคุณได้รับแล้วไม่ชอบ คืนได้ทุกเวลา วันนี้ราคาคุ้มค่าจริงๆ